ผีตู้ผ้า เรื่องเล่าหลอนจากตู้เสื้อผ้าโบราณ ตู้เสื้อผ้าไม้สักใบนี้เป็นมรดกตกทอดมาจากคุณตาของเติ้น ซึ่งเคยเป็นช่างไม้ที่มีฝีมือที่สุดในหมู่บ้าน คุณตาเล่าว่าเขาทำตู้ใบนี้ด้วยตนเองเมื่อหลายสิบปีก่อน โดยใช้ไม้สัก ซึ่งเป็นไม้ที่มีเกียรติและทรงคุณค่าในวัฒนธรรมไทย คืนหนึ่ง ขณะที่เติ้ลนั่งฟังคุณตาเล่าเรื่อง คุณตาหยิบตู้เสื้อผ้าไม้สักขึ้นมา ด้วยมือที่สั่นน้อยๆ คุณตายกมือลูบหนวด แล้วเริ่มเล่า ตอนที่ได้ตู้ใบนี้มา ตาก็ได้ยินเสียงแปลกๆในตอนกลางคืน เป็นเสียงอะไรครับ เติ้ลถามด้วยความสนใจ เหมือนเสียงเด็กผู้หญิงกำลังร้องไห้ คุณตากระซิบ มันดังออกมาจากไม้สักพอดี เติ้ลขนลุกเล็กน้อย แล้วคุณตาทำไงต่อไป ก็ทำเฉยๆ คุณตายิ้มน้อย แต่ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกติกับตู้ใบนี้ สายตาของคุณตามองตู้เสื้อผ้าอย่างลึกลับ ราวกับซ่อนเรื่องราวมากมาย คุณตาค่อยๆเล่าต่อ ดวงตาจับจ้องไปที่ตู้เสื้อผ้า มันเหมือนกับว่ามีวิญญาณบางอย่างร้องขอความช่วยเหลือ ตาคิดว่าเป็นวิญญาณอะไรครับ ฉันไม่รู้ แต่มีบางอย่างที่ฝังลึกในไม้นี้ คุณตายกมือขึ้นลูบตู้เบาๆ บางคนที่อยู่ในหมู่บ้านเราเขาก็บอกว่าไม้สักนี้มีเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ มีใครบางคนที่ยังคงรอคอยบางอย่าง เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้เติ้ลรู้สึกหนาวสั่น เล่ากันว่าเรื่องราวของตู้เสื้อผ้าใบนี้เริ่มต้นเมื่อราว50 ปีก่อนในหมู่บ้านเล็กๆริมป่า คืนมืดมิดคืนหนึ่ง พ่อของลลนากำลังแกะสลักไม้อยู่ในโรงงานเล็กๆข้างบ้าน พ่อคะ ลลนาเสียงดังขึ้น หนูอยากได้ตู้เสื้อผ้าใหม่สักใบหนึ่ง ดีละ นี่ไงพ่อกำลังจะทำให้ลูกอยู่ ใบเก่าน่ะ มันใกล้จะพังแล้ว สองพ่อลูกไม่รู้ตัวว่ามีใครบางคนกำลังสังเกตอยู่นอกหน้าต่าง ดวงตาดำมืดจ้องมองพวกเขาอย่างเย็นชา เสียงฝีเท้าเบาๆค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เตรียมก่อการร้ายที่จะเปลี่ยนชีวิตครอบครัวนี้ไปตลอดกาล คืนนั้นมืดมิด เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ข้างบ้าน ลูกเข้านอนเร็วๆหน่อยนะ ลูกนอนดึกมาหลายคืนละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไม่ทัน พ่อบอกขณะกำลังขัดเงาตู้เสื้อผ้าที่เพิ่งแกะสลักเสร็จ
พ่อคะ งั้นหนูเข้าไปนอนก่อนนะ
เมื่อเรื่องราวของเหตุการณ์ครั้งนั้นถูกเปิดเผย น่าจะมีรายละเอียดที่น่าสะพรึงกลัวและเศร้าใจ ลลนาเป็นเด็กหญิงวัยประมาณ 8-9 ขวบ สวมชุดนอนสีขาวบางเบา ผมยาวประบ่า ใบหน้าซีดขาว เมื่อเห็นโจรปรากฏตัว ดวงตากลมโตเบิกกว้างด้วยความกลัว หัวใจเต้นแรง เธอพยายามกลั้นหายใจเพื่อไม่ให้ส่งเสียง ทว่าโจรสวมหมวกดำ ใบหน้าถูกปกปิดไปด้วยผ้าพันคอ เห็นแต่ดวงตาที่แฝงไปด้วยความดุร้าย ในมือถืออาวุธ แสดงถึงการกระทำอันน่าสยดสยองที่เคยทำมาก่อน เสียงไม้กระดานเอียดอาดราวกับห้องกำลังครวญครางบอกเหตุร้าย บรรยากาศรอบบ้านมืดสนิท เงียบเชียบ การที่โจรตัดสินใจพาลลนาออกไปในป่ามืดนั้น สะท้อนให้เห็นถึงความทารุณและไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่ง เขาไม่ต้องการให้เด็กหญิงรายนี้เป็นพยาน แต่ก็ไม่อยากจะฆ่าทิ้ง เนื่องด้วยว่าเธอยังคงเป็นเด็กเล็กๆคนหนึ่ง โจรร้ายมันเพียงต้องการถ่วงเวลาไม่ให้เด็กหญิงกลับมาบอกคนทั้งบ้านได้ จึงเพียงปล่อยเธอไว้ในป่าในยามมืดมิด หลังจากเหตุการณ์นั้นทั้งหมู่บ้านต่างค้นหาลลนาอย่างหนัก พ่อของเธอวิ่งตามหาลูกสาวทุกหนทุกแห่ง ลลนาของพ่อ ลูกไปอยู่ที่ไหน เขาร้องไห้ ตำรวจและชาวบ้านพากันค้นหาเนิ่นนาน แต่ยังคงไร้ร่องรอย ราวกับว่าลลนาหายไปในความมืด สัปดาห์ต่อมา มีเสียงเล่าลือในหมู่บ้านว่า เห็นเด็กหญิงตัวน้อยๆ ยืนอยู่ตามซอกมืด สวมชุดขาดวิ่น ดวงตาแดงก่ำ พ่อของเธอยังคงรอคอยลูกสาวที่หายไป ตู้เสื้อผ้าไม้สักที่เคยทำด้วยความรัก กลับกลายเป็นเพียงสัญลักษณ์แห่งความเศร้าโศก ขณะที่เติ้นเปิดประตูตู้เสื้อผ้าไม้สักเก่าแก่ เขาสังเกตเห็นว่า ตู้มีกลิ่นไม้เก่าและฝุ่นจับหนาทึบ เมื่อเปิดออกเขาพบว่าด้านในมีซอกเล็กๆที่ดูแปลกประหลาด มือของเขาสั่นน้อยๆขณะแตะไปที่ซอกลับนั้น ทันใดนั้นเขาก็ได้รู้สึกถึงลมเย็นวูบหนึ่งที่พัดผ่านนิ้วมือ เหมือนมีบางสิ่งกำลังหายใจรอบๆตัว คืนหนึ่ง เสียงกระซิบแหบพร่าดังมาจากตู้เสื้อผ้า ตู้ใบนั้นเป็นตู้ไม้สักเก่าทรงโบราณ สีน้ำตาลเข้ม มีรอยขีดข่วนและรอยแตกร้าวตามแนวไม้ อายุราว50 ปี ไม้เริ่มผุกร่อนเป็นบางส่วนตามขอบล่าง ตัวตู้มีลวดลายแกะสลักแบบไทยดั้งเดิมที่ขอบประตู สองบานพับเหล็กเริ่มเป็นสนิม บานประตูด้านในมีรอยขีดขีดเขียนเขียนของเติ้นสมัยเป็นเด็ก ดูเหมือนเป็นตู้เก็บความทรงจำและความลับมากกว่าที่จะเป็นแค่ที่เก็บเสื้อผ้า ภายใน มีกลิ่นอับ และกลิ่นไม้เก่าปนกับกลิ่นหอมอ่อนๆ ของผ้าที่เคยถูกเก็บรักษามาเป็นอย่างดี ไอ้โจรใจบาป เสียงวิญญาณของลลนาดังขึ้น มึงเอากูไปปล่อยไว้ในป่า จนกูตายคาต้นไม้ต้นนี้ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความแค้นและความเจ็บปวด ถึงมึงจะตายแล้วเกิดไปกี่ชาติ กูก็จะตามไปล้างแค้นมึงให้ได้ แสงสีฟ้าวาบขึ้นในห้อง เงาของเด็กหญิงค่อยๆปรากฏตัวขึ้น ดวงตาแดงก่ำจ้องมองราวกับกำลังสาปแช่ง เติ้ลรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากวิญญาณแค้น เขารู้สึกถึงความสั่นสะท้านลึกในกระดูก เหงื่อเย็นไหลอาบหลัง เสียงกระซิบแหบพร่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ในห้อง แสงสีฟ้าวาบขึ้นอย่างเร้นลับ วิญญาณเด็กหญิงค่อยๆปรากฏตัวขึ้น ราวกับเงาลึกลับ ดวงตาแดงก่ำเปล่งประกายแห่งความแค้นเกินจะระงับ รู้อะไรไหม เสียงของวิญญาณสั่นเครือ กูจะไม่ปล่อยให้มึงหนีไปได้ง่ายๆหรอก เติ้ลสังเกตเห็นรอยแผลเก่าบนร่างกายของวิญญาณเด็กหญิง ราวกับเป็นร่องรอยของการตายอย่างทรมาน ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วห้อง ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในห้วงแห่งความหวาดกลัว กูจะทวงคืน จนกว่าความยุติธรรมจะมาถึง วิญญาณกระซิบเสียงแหบพร่า เด็กหญิงในชุดขาดวิ่น ผมยาวปรกหน้า ดวงตาแดงก่ำ กำลังจ้องมองเขาอย่างเอาเรื่อง เติ้ลกลั้นหายใจ ความหวาดกลัวคลืบคลานไปทั่วร่าง เสียงหัวใจเต้นตุบๆ ดังก้องในโสตประสาท เงาสีฟ้าเรือนลางค่อยๆก่อรูปชัดเจนขึ้น ดวงตาที่แดงก่ำนั้นส่องประกายเดือดดาลขึ้นเรื่อยๆ กูจะทำให้มึงรู้ ความแค้นนี้ไม่มีวันจบสิ้น เงาของเด็กหญิงเคลื่อนเข้ามาใกล้ ความเย็นเยือกแผ่กระจายไปทั่วห้อง เขารู้สึกได้ถึงลมหายใจอันเย็นเยือกที่พัดผ่านผิวหนัง แต่ละก้าวของเด็กหญิงราวกับลอยได้ เขารู้สึกว่าตัวเองถูกล็อกอย่างไร้ทางหนี จำกันไม่ได้หรือยังไง เด็กน้อยที่มึงเคยเอากูไปทิ้งไว้ในป่า กูต้องทนหนาว ทนหิว กูถูกสัตว์ขบกินร่างกายของกู เงาของลลนาค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้เติ้ล เขารู้สึกสั่นเทา รู้สึกได้ถึงพลังแค้นที่กำลังจ้องมา เขาพยายามถอยหลัง แต่ทว่าเงาของลลนากลับค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้ มึงคิดว่ามึงจะหนีรอดได้อย่างนั้นเหรอ เสียงกระซิบแหบพร่าดังขึ้น กูคอยมึงมาทั้งชาติ ดวงตาแดงก่ำจ้องตรงมาเผยความแค้นอันมืดมิด เงาน้อยๆค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น คราวนี้กูจะทำให้มึงรู้สึกเหมือนที่มึงเคยทำกับกู เสียงวิญญาณดังลั่น เติ้ลเริ่มส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงถูกกลืนหายไปในความมืด เงาของลลนาค่อยๆกลืนกินร่างของโจรเข้าไปในตู้เสื้อผ้า เงาของลลนาค่อยๆกลืนกินร่างของเติ้ลเข้าไปในตู้เสื้อผ้า เสียงร้องค่อยๆเงียบลง คืนนั้นพ่อแม่ของเติ้ลเริ่มรู้สึกกังวล เอ๊ะ พ่อ ทำไมเติ้ลยังไม่ลงมากินข้าวอีกล่ะ ไม่สบายหรือเปล่า พ่อเดินขึ้นไปดูในห้อง เห็นรองเท้าและเสื้อผ้าของเติ้ลยังคงอยู่ครบ แต่ตัวของเติ้ลกลับหายไปราวกับสูญหาย เติ้ล ลูกอยู่ไหนอะ พ่อตะโกนเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ภายในตู้เสื้อผ้า เงาของลลนายิ้มมุมปาก ขณะที่เงาของเติ้ลถูกกักขังอยู่ในมิติลับ เขาเรียกร้องแต่ทว่าก็ไร้ผล ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครเห็น พ่อแม่เริ่มตกใจและกังวล เริ่มพากันค้นหาเติ้ลทั่วบ้าน เติ้ล เติ้ลอยู่ไหน อยู่ไหนลูก ความมืดทึบคืบคลานเข้ามาบดบังทุกสรรพสิ่ง เติ้ลรู้สึกราวกับถูกกลืนกินด้วยความว่างเปล่า เสียงร้องของเขาสะท้อนวนเวียนอยู่ในห้วงมิติอันมืดมิด ราวกับเป็นเพียงเสียงกระซิบที่ไร้พลัง นี่คือความรู้สึกของฉันยังไงล่ะ ไอ้โจรใจบาป เสียงลลนากระซิบอย่างเย็นชา ความหวาดกลัว ความสิ้นหวัง และความเจ็บปวดที่ไร้ทางหนี เขาพยายามดิ้นรน มือสั่นเทา กระแทกผนังที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงความมืด แต่กลับแน่นหนาราวกับกำแพงเหล็ก เหงื่อเย็นไหลอาบหลัง จังหวะการหายใจสั่นระริก ทุกสิ่งรอบตัวเขาเริ่มบิดเบี้ยวคลุมเครือ เสียงหัวใจเต้นดังขึ้นเป็นจังหวะที่น่าสะพรึงกลัว เขารู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ทรมานที่ไร้ขอบเขต กี่ครั้งกันล่ะ ที่เสียงกู่ร้องไม่มีใครได้ยิน กี่ครั้ง ที่ไม่มีใครฟังไม่มีใครสนใจ ไม่มีใคร แม้แต่จะสังเกต พ่อแม่ของเติ้ลเริ่มโทรตามตำรวจความหวาดกลัวค่อยๆบีบคั้นหัวใจ มันคือ3 คืนที่ความมืดค่อยๆกลืนกินทุกอย่าง ละละนายิ้มมุมปากมองเติ้ลที่ถูกขังอยู่ในตู้เสื้อผ้า มึงจะรู้สึกอย่างที่กูเคยเป็น ต้นพยายามร้องเรียกแต่เสียงถูกกลืนหายไปในความว่างเปล่ารอบตัวเขามีแต่ความมืดและเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงหัวเราะเย็นเยียบค่อยๆกระจายไปในความมืด เป็น3 วัน 3 คืนโดยที่โทรศัพท์ก็ยังคงอยู่ในบ้านแม่พยายามโทรหา แต่ทว่าเสียงโทรศัพท์ ก็อยู่บนที่นอนแต่ตัวเขา ก็ยังคงไม่มีใครหาเจอ แม่ของเติ้ลเดินทางไปที่วัดป่าอย่างเร่งด่วนสีหน้าซีดเผือดและเศร้าหมอง หลวงตาคะ แม่ร้องไห้ ลูกชายของดิฉันหายไป3 วันแล้วเจ้าค่ะ หลวงตามองหน้าแม่เติ้ลด้วยสายตาที่เคร่งขรึม ลูกชายของโยมยังคงอยู่ที่บ้าน เจ้ากรรมนายเวรยังไม่ปล่อยเขาออกมา อะไรนะคะ แม่ถามเสียงสั่น มีวิญญาณเก่าที่ยังคงค้างคาอยู่ในไม้แผ่นหนึ่ง มีวิญญาณเก่าที่ยังคงค้างคาอยู่ในบ้านของโยม เขามากับไม้แผ่นหนึ่ง หลวงตากระซิบ เขากำลังชดใช้หนี้กรรมบางอย่างให้แก่กันและกัน แสงเทียนวูบไหวเงาของหลวงตาทอดยาวบนผนังวัด บอกเป็นในถึงความลี้ลับที่กำลังจะเกิดขึ้น หลวงตาหยิบธูปกำหนึ่ง ขึ้นมาจุด แล้วหันมาบอกแม่เติ้ลด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ในบ้านของคุณโยมมีเรื่องราวเก่าที่ยังไม่จบสิ้น วิญญาณเด็กหญิงคนนั้นเขากำลังแก้แค้น แก้แค้นเรื่องอะไรเจ้าคะ ลูกของดิฉันไปทำอะไรให้กับเธอ ปกติลูกชายของดิฉันเป็นคนรักเด็กนะเจ้าคะ ลูกชายของดิฉันอยู่ตรงไหนเจ้าคะ แม่ของเติ้ลร้องไห้ เขาอยู่ใกล้ตัวโยมมากกว่าที่คิด แต่คุณโยมมองไม่เห็น หลวงตาชี้ไปที่ตู้เสื้อผ้าไม้สักเก่าแก่ หนูจะทวงคืน รถกระบะคันเก่าแล่นพุ่งทะยานบนถนนคดเคี้ยว ฝุ่นโปรยปรายตามปลายล้อ หลวงตานั่งนิ่ง ใบหน้าเคร่งเครียดสะพายย่ามใบหนึ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานแล้วคุณโยม หลวงตาเอ่ยกับแม่ของเติ้ล เป็นคดีฆาตกรรม วิญญาณเด็กหญิงยังคงรอคอยความยุติธรรมมานานแสนนาน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูกของผมล่ะครับ หลวงตา พ่อกับแม่ของเติ้ลสังเกตเห็นเหงื่อเม็ดเล็กๆผุดบนหน้าผากของหลวงตา เขาดูรีบร้อนและกังวลราวกับว่าเวลากำลังจะหมดลง เมื่อถึงบ้านหลวงตาก้าวลงจากรถอย่างรวดเร็ว ย่ามสีน้ำตาลเก่าคร่ำคร่า สะพายข้าง มือหยิบพระเครื่องและธูปเทียนเตรียมพร้อม เราต้องช่วยเขาออกมาก่อนที่จะสายจนเกินไปนะคุณโยม ดวงตาเคร่งขรึมมุ่งตรงไปยังตู้เสื้อผ้าไม้สักบานเก่า มันเป็นตู้สองใบที่ทำเอาไว้คู่กัน ใบหนึ่งพ่อของเขาเอามาถวายไว้ที่วัด อีกใบหนึ่ง ก็คือใบนี้ หลวงตาชี้ไปยังตู้บานไม้ ชี้ไปยังตู้เสื้อผ้าไม้สักเก่าที่อยู่ในห้องของเติ้ล กงกรรมกงเกวียนแท้ๆคุณโยม เป็นตู้ไม้ที่พ่อของเขาทำเอาไว้ให้ลูกสาวทั้งสองใบ แต่ทว่าใบที่สองนี้ ลูกสาวกลับมาสิงอยู่ในไม้สัก และพ่อก็เอาไม้สักต้นนี้มาทำเป็นตู้ เพื่อให้ลูกสาวมาปรากฏตัวให้เห็น แต่ทว่าพ่อของเด็กหญิงคนนั้นก็ไม่เคยได้พบวิญญาณของลูกตัวเองอีกเลยจนกระทั่งเขาตายจากโลกนี้ไป หลวงตาค่อยๆแตะมือที่ตู้เสื้อผ้าไม้สัก ดวงตาปรือแคบ เขาสัมผัสได้ถึงพลังอำมหิตที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน วิญญาณนี้เต็มไปด้วยความแค้น ลูกของโยม เคยเอาเด็กคนนี้ไปทิ้งไว้ในป่า ถูกปล่อยทิ้งให้ตายโดยไร้ความปราณี แม่ของเติ้นยืนตัวสั่นระริก มือจับชายเสื้อของพ่อแน่น ด้วยความหวาดกลัวที่คืบคลานเข้ามาทีละน้อย หลวงตาหยิบธูปออกมาจากย่าม จุดอย่างช้าๆ ควันหอมโชยกระจายในห้อง เขาเริ่มสวดภาวนาเสียงเบา ออกมาเถอะหนูเอ้ย หลวงตาเอ่ย มันถึงเวลาแก้แค้นแล้วเหรอ ทันใดนั้นเสียงกระซิบแหบพร่าก็ดังขึ้นจากตู้เสื้อผ้า ออกไปไม่ได้ กูยังไม่ให้ออก หลวงตายกมือถือธูปหอมขึ้นมา เริ่มสวดมนต์เบาๆ แสงประหลาดสีฟ้าวาบขึ้นรอบๆตู้เสื้อผ้า ลาลานา สีกาต้องปล่อยชายคนนี้ เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้น มันต้องจ่ายค่าทำบาปกับหนูเจ้าค่ะ พระคุณเจ้า ประตูเสื้อผ้าเริ่มสั่น ราวกับมีใครบางคนกำลังดิ้นรนอยู่ข้างใน เติ้ล เติ้ลอยู่ที่ไหนลูก แม่ร้องไห้ เสียงกระซิบดังขึ้น เขาอยู่ที่นี่ แต่จะต้องอยู่กับหนูตลอดไป หลวงตายกมือขึ้นโปรยน้ำมนต์ไปที่ตู้เสื้อผ้า เสียงกรีดร้องดังขึ้นอย่างโหยหวน สีกาต้องปล่อยเขาไป หลวงตาเตือน การแก้แค้นจะไม่ทำให้ใครหายทุกข์ได้หรอกนะ มันเป็นคนฆ่าหนู หนูต้องทวงแค้น ลูกของฉัน ทำไมเขาไปทำอะไรให้หนู ช่วยลูกฉันด้วยเจ้าค่ะหลวงตา ประตูตู้เสื้อผ้าเริ่มสั่นระริก เหมือนมีใครบางคนกำลังดิ้นรนอยู่ภายใน หลวงตามองตรงไปที่ตู้ด้วยความเคร่งขรึม นี่ไม่ใช่แค่หนทางแห่งความยุติธรรมหรอกนะ มันต้องทรมาน อย่างที่หนูเคยถูกกระทำ มันปล่อยให้หนูตายอยู่ในป่าอย่างทรมาน หลวงตาค่อยๆเคลื่อนเข้าไปใกล้ตู้เสื้อผ้า การแก้แค้นจะทำให้สีกาติดอยู่กับความทุกข์ตลอดไป ตู้เสื้อผ้าเริ่มสั่นรุนแรงขึ้น เหมือนมีใครกำลังดิ้นรนอยู่ภายใน เสียงชายหนุ่มดังออกมาเบาๆ แม่ แม่ ช่วยผมด้วย หลวงตายกมือขึ้น เริ่มสวดมนต์เสียงดังขึ้น แสงประหลาดสีขาว ค่อยๆ ค่อยๆ ล้อมรอบตู้เสื้อผ้า ลาลานา ลูกเอ๋ย ถึงเวลาปล่อยวางแล้ว เสียงร้องเบาๆดังขึ้น โอ้ย หนูเจ็บ ประตูตู้เสื้อผ้าเริ่มสั่น ทันใดนั้น เติ้ลก็ค่อยๆปรากฏตัวออกมา ผิวซีดเผือด ปากแห้ง และตัวสั่นเทา แม่ เขากระซิบ แม่กอดลูกเอาไว้แน่น หลวงตายิ้มน้อยๆ พอกันเท่านี้ล่ะนะสีกา เขาก็ได้รับความทรมานจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้ว แม้จะเทียบเท่ากันไม่ได้ แต่เขาก็รู้ซึ้งถึงความทรมานของคุณโยมแล้ว แม้ฆ่าเขาตาย ก็ยิ่งจะสร้างบาปกรรม ก่อเวรก่อกรรมกันไม่เลิกไม่แล้ว หลวงตาผงกศีรษะช้าๆ หันมามองวิญญาณเด็กหญิง ด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ลูกเอ้ย ความแค้นเป็นเพียงธาตุไฟที่เผาผลาญตัวเองให้เดือดร้อน ยิ่งยึดติดก็ยิ่งทุกข์ การให้อภัยต่างหาก คือพลังแห่งการปลดปล่อย ว่างเปล่าและเบาสบาย วิญญาณของเด็กหญิงก้มกราบ และฟังอย่างเงียบสงบ น้ำตาค่อยๆไหลบนแก้ม ชีวิตและความตายมันเป็นเพียงแค่วงจรหนึ่ง การแก้แค้นไม่อาจคืนความสุขให้กับสีกาได้หรอก พอเขาตายไปเกิดใหม่ เขาก็จะจำสีกาได้ ถึงแม้ไม่รู้ชื่อ มองหน้าก็ไม่ชอบใจ แล้วก็ฆ่ากันอีกสลับกันไปมา ผลัดเป็นคนตาย ผลัดเป็นคนฆ่า อยู่แบบนี้ร่ำไปไม่จบสิ้น วิญญาณของเด็กหญิงค่อยๆสั่นสะอื้น แสงสีขาวบางๆเริ่มปรากฏรอบกาย โอ้ อาตมา ขออนุโมทนาบุญด้วยนะ อภัยแล้ว ปล่อยวางได้แล้ว โอ้ ดีจัง ดีจัง สู่สุคติเถอะนะคุณโยม เงาสีฟ้าของลลนาค่อยๆจางหายไป พร้อมกับเสียงกระซิบสุดท้าย เจ้าค่ะ พระคุณเจ้า